ก็เป็นอีกหนึ่งความ unseen ที่เห็นค้างคาวอาศัยอยู่ในวัดนะฮะแล้วก็ตอนเย็นก็บินออกมาเยอะขนาดนี้ก็โอ้โหค้างคาวขี้ลงมา <laughs> ครับผมก็วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ฝนตกตกทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วคิดว่าก็ไม่น่าจะหยุดตก ก็เลยต้องหักดิบขับตากฝนกันไปเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำอย่างหนึ่งนะก็คือกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับติดทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยจากยี่ห้อ Proof นะครับก็เขาให้ของมานะก็มาขายของกันนิดนึงก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าบางทีการขับขี่เนี่ยบางทีอาจจะเจออุบัติเหตุหรือเจอเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เราจำเป็นต้องใช้ภาพประกอบเนี่ย Proof เนี่ยจะทำได้ดีหรือเปล่าหรือทำได้ดีแค่ไหนก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า ในระหว่างการไปฉะเชิงเทราครั้งนี้จะได้ภาพยังไงบ้างนะฮะ
ผมเก็บกระเป๋าเพื่อออกเดินทางเข้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือที่เขาเรียกกันว่าแปดริ้วในช่วงฤดูที่มีมรสุมอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ทำให้นักเดินทางอย่างผมต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์อยู่ตลอดกับเส้นทางที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกว่าฤดูไหนๆการขับขี่สองล้อข้ามจังหวัดด้วยตัวคนเดียวจึงเป็นสิ่งที่ต้อง safety ตัวเองให้หลากหลายวิธีการ และผ่านไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงผมก็เดินทางมาถึงยังตัวเมืองของฉะเชิงเทราในวันเสาร์ที่คึกคักไปด้วยผู้คนในเมือง
ก็หลังจากขี่กันมาตากฝนกันมาทั้งทางนะฮะมาถึงฉะเชิงเทราแล้วฝนก็หยุดครับ แล้วก็ผมน่าจะอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าตลาดร้อยปีนะฮะเดี๋ยวต้องหาอะไรกินก่อนเพราะว่าเช้านี้ไม่ได้กินอะไรเลย ก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ทำถามพี่เขามันจะอยู่ตรงนู้น ลองไปดูนะครับ
ตลาดร้อยปีหรือตลาดบ้านใหม่เป็นตลาดที่คงความคลาสสิกของเรือนไม้ไว้เป็นอย่างดีและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินทางมาท่องเที่ยวยังสถานที่แห่งนี้ของกินที่ขายอยู่ในตลาดบางอย่างก็เป็นของที่ไม่เคยได้เห็นมานานแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ผมหวนนึกถึงอดีตกับขนมโบราณบางอย่างที่อาม่าของผมเคยทำให้กินในวัยเด็ก
ปกติปิดประมาณเวลานี้เหรอครับ
เวลาเนี้ย
อ๋อวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะฮะ
วันนี้ฝนตก
ครับ ผมมาเย็นไปนิดนึงเห็นเขาเริ่มตลาดเริ่มวายแล้ว ครับ
บรรยากาศภายในตลาดที่ติดริมน้ำผสมกับความคลาสสิกของวัฒนธรรมไทยทำให้สถานที่เก่าแก่แบบนี้ดูน่ารักอย่างบอกไม่ถูกสำหรับนักเดินทางที่ผ่านทางมายังจังหวัดใกล้เคียงอย่างผมและในการเดินทางมายังแปดริ้วในครั้งนี้คงจะเริ่มจากการแนะนำของน้องคนหนึ่งที่เล่าว่ามีค้างคาวอาศัยอยู่ในวัดภายในอำเภอเมืองเป็นจำนวนมากเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอยากออกเดินทางมาให้เห็นกับตากับฝูงค้างคาวในเมืองแห่งนี้
ทีนี้ก็เราจะเดินทางกันต่อแล้ว แต่ผมบอกกันว่า Proof เนี่ยไม่ได้ติดแค่กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์มาให้เราที่เราเห็นภาพกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็เขายังมี Action Cam ของ Proof นะ หน้าตาเป็นแบบนี้ หลายคนอาจจะไม่ได้คุ้นกับ Action Cam แบรนด์ของ Proof นะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่ราคาแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ก็ใครอยากไม่อยากเปลืองตังอะไรมากนะ อยากไปติดกล้อง ติดรถยนต์ติดรถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วอยากจะซื้อ Action Cam สักตัวติดไว้ก็ดูที่แบรนด์ Proof ได้ครับผมแต่เรามา test ภาพให้ดู
และไม่ห่างไปจากตลาดร้อยปี ผมก็ออกเดินทางต่อไปที่สวนปาล์มฟาร์มนก อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของแปดริ้ว ที่ผมอยากแวะเวียนไปเยี่ยมชมก่อนที่จะเดินทางไปยังวัดโพ
เดี๋ยวมาลอง test Action Cam Proof ดูนะฮะว่าภาพและเสียงจะเป็นยังไงเนาะกับราคา สี่พัน กว่าบาท ก็ตอนนี้เรามาที่สวนปาล์มฟาร์มนกครับในจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ก็ดูๆแล้วเหมือนจะหนักไปด้วยนกแก้วนะฮะ เดินๆก็มีแต่เสียงแก้วจ๋าแก้วจ๋านะก็เดี๋ยวลองดูวันนี้เหมือนไม่มีคนเลยเพราะว่าฝนมันตกเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่ก็ดีเหมือนกันครับ ผมได้มากับฝนทุก Trip อยู่แล้ว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าบนถนนเนี่ยจะมีไม่มีคนนะแต่ว่ามีสัตว์เดินแทนนะเดี๋ยวลองดู แล้วก็เขาเหมือนไม่ได้อยากเดินด้วยกับผมนะ ก็จุดต่อไปครับที่จะลองไปท่องเที่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค้างคาวที่อยู่ที่วัดโพนะว่า เขาอยู่กันยังไงแล้วก็เห็นบอกว่าห้อยหัวอยู่ตามต้นไม้ในวัดโพนะไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่าด้วย มีน้องคนนึงบอกมาเดี๋ยวจะลองแวะไปดูหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
และก่อนที่ฟ้าจะมืดลง ผมก็ออกเดินทางไปยังวัดโพ เพื่อค้นหาว่ายังมีค้างคาวอาศัยอยู่ในวัดอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ผมเดินทางมาถึงยังวัดในยามพลบค่ำพอดี
หลวงพ่อคือค้างคาวที่วัดนี่ก็เขาก็ห้อยอย่างนี้ทุกวันเป็นปกติอะฮะ อ๋อ
พอมืดแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
อ๋อครับ
เรามืดมันดำดำมืดมืดให้เขาตรงนั้นน่ะอ้อยเห็นป่ะ
ครับ โอ้เยอะมากเลยนะเนี่ย
เออเยอะ
ครับผม โอ้แสงกำลังจะหมดแล้วถ้าเกิดแสงหมดเนี่ยค้างคาวน่าจะบินออกไปหากินตามภาษาของเขาตอนกลางคืนนะเรารอดูกันก็เป็นวัดที่แปลกมากๆนะมีค้างคาวมาอาศัยอยู่เยอะพอสมควรผมก็เพิ่งเคยเห็นวัดแรกเหมือนกันนะซึ่งอยู่ในภาคตะวันออกอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดชลบุรีผมนี่เองก็คือฉะเชิงเทรานะครับผม อย่างที่เห็นนะครับข้างบนคือค้างคาวบินอยู่ บนหัวผมนี่น่าจะเยอะมากเลยนะ ก็น่าจะเป็น mission complete ของวันนี้ครับที่เรามาตามหาค้างคาวที่ฉะเชิงเทราของเรานะ ผมพี่มันมาอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอพี่ โหผมว่า เป็นร้อยเป็นพันตัวเลยมั้งเนี่ย
เป็นพันครับเวลาเดี๋ยวช่วงปลายกุมภาเขาจะออกลูกแล้วตอนนี้ผสมพันธุ์แล้วช่วงผสมพันธุ์
อ๋อ ช่วงผสมพันธุ์นะ
ปลายกุมภาเขาจะออกลูกแล้วก็ เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหมื่นหมื่นกว่า
โหนี่นี่คือเขาอยู่อย่างนี้มากี่กี่ปีแล้วอะพี่ค้างคาวเนี่ย
เป็นร้อยร้อยปีครับ
เกิดมาที่ก็เจอค้างคาวที่วัดโพเนี่ยแล้ววัดอื่นมีไหมพี่
แม่ผมก็ มีครับมีวัดหลวงมีสิบหกที่ครับมีบางที่ก็มีเป็นร้อยบางที่ก็มีเป็นพัน
ก็เป็นอีกหนึ่งความ unseen ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่ เห็นค้างคาวอาศัยอยู่ในวัดนะฮะแล้วก็ตอนเย็นก็บินออกมาเยอะขนาดนี้ก็เป็นภาพที่แปลกตาครับผม ก็ยังไงครับโอ้โหค้างคาวขี้ลงมา <laughs> หลายๆคนที่เขาพูดกันว่าที่วัดโพหรือวัดในแถวๆฉะเชิงเทราในอำเภอเมืองนะฮะมีค้างคาวอยู่อาศัยอยู่เยอะมากก็ได้มาเห็นกับตาครับว่ากลางวันเนี่ยค้างคาวก็จะห้อยหัวอยู่ตามวัดนะกลางคืนก็จะบินออกไปผมนึกถึงเนินมะปรางเลยแต่อันนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นจุดๆหนึ่งอยู่ในถ้ำนะฮะที่เราจะเห็นกันเป็นปกติแต่ที่เนี่ยคือเขาอาศัยอยู่ในวัดอยู่ใต้ต้นไม้เพื่อหลบแสงแดดนะฮะกลางคืนก็ออกไปหากินตอนนี้ก็มองไม่เห็นกันแล้วก็ยังไงก็ผมขอเดินทางกลับก่อนเพราะว่า มืดขนาดนี้แล้วไม่รู้ฝนจะมาอีกทีเมื่อไหร่ก็
ขอบคุณ Proof ที่ร่วมสนับสนุนการเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยครับ